บทเป็นเนนโตครับเป็นเพื่อนกับไบอันที่เล่นเป็นแจ็คครับก็
ครับ ครับ
<laughs> ก็ในเรื่องก็แบบว่าแจ็คจีบแคทใช่ไหมครับแล้วแบบ
ครับ
ไม่รู้จะหาเงินไปจีบแคทยังไง
เอาเอาแค่เป็นเนนก่อนเป็นแค่เป็นเนนก่อนเนนในเรื่องเนาะอ่าเออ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 เอาขอเสียงกรี๊ดสำหรับน้องบอสหน่อยครับ
โต เออ
นี่จ้ะ
ค่ะแพรพารับบทเป็นหมวยค่ะ
จ้ะ
ก็เป็นเด็กสาววัยรุ่นคนหนึ่งนะคะที่มีคุณพ่อเป็นเสียถังก็คือนครนั่นเองนะคะ
ครับ ครับ ครับ
ก็ในเรื่องก็จะเป็นเด็กที่รักครอบครัวมาก แล้วก็เป็นเด็กที่เพียบพร้อมทุกอย่างแต่ว่าไม่เคยต้องการอะไรเลย
ครับ
นอกจากให้พ่อเป็นคนดี
ครับ
ให้ให้นครเป็นคนดีอะค่ะ แต่ว่าก็เป็นสิ่งเดียวที่นครให้เออเสียถังให้ไม่ได้ให้
ครับ อ่าก็จะมีเรื่องราวเป็นของตัวเองด้วยแล้วก็เป็นตัวละครที่สำคัญมากเลยนะเพราะว่ามาท้าทายความละเอียดละอ่อนของพระหรือเณรที่อยู่ใกล้ๆวัดด้วยนะครับอ่ะต่อไปครับไปอันครับครับ
ใช่ ใช่ ค่ะ
อุ้ยตายแล้วไปอันเล่นมุกอ่ะเอ้ยพี่ขอโทษด้วยพี่หันไปดูไม่ทันจริง
ครับผมก็ชื่อไบอันครับ
ครับเล่นเป็นอะไร
ครับในเรื่องรับบทเป็นเนนแจ็คครับผมเป็นเพื่อนกับเพื่อนสนิทกับเนนโตนะครับ
ครับ อ๋อเนนแจ็คเป็นเพื่อนสนิทกับเนนโตนะครับโอเคครับต่อไปน้องเจนนี่เล่นเป็นอะไรคะ
ใช่ครับผม
สวัสดีค่ะ ชื่อเจนนี่ฟิโลเมนานะคะ ในเรื่องนะโมOK
ครับ
รับบทเป็นแคทค่ะ
จ้าเป็นแคทนะครับเรื่องราว character เป็นยังไงครับน้องแคทตัวนี้
character ก็เป็นเด็กที่สดใสแล้วก็จีบกับเนนแจ็คอยู่ค่ะ
จ้า อุ้ยตาย โอ้โห แล้วมันครับเดี๋ยวเราต้องไปดูกันนะครับ ไปไม่เป็นเหมือนกันนะครับเรื่องราวมันละเอียดอ่อนมากแต่ว่ามันน่าสนใจคือเราต้องไปชมในภาพยนตร์ว่าเขาจะนำเสนอยังไงนะครับนี่
ผม
เขาเกิดมาเพื่อฆ่าไทยนะครับคนนี้
รับ ผมรับบทเป็นอาไทยนะครับ เป็นเด็กวัดตัวเล็กๆนะฮะ
อ้าว
ตัวเล็กๆๆมากเลยครับ ในเรื่องก็จะเป็นแบบเด็กกวนๆที่สงสัยชอบคอยจับผิดด้วยครับ
ครับ อ่าก็
ประมาณนั้นครับ
อ๋อคอยจับผิดที่สงสัยเป็นตัวป่วนในเรื่องนะครับมีอุปสรรคเลยไหมครับ
อู้อืมตอนแรกอ่าภาษาไทยยากมากครับ
ครับ
ใช่ ตอนนี้ก็โอเคแล้ว
ตอนนี้โอเคแล้ว
เข้าใจ
เข้าใจนะครับใครด่าดำไม่ได้แล้วใช่ไหมครับ
อะไรนะ
ด่า ด่ารู้จักไหมด่า
Oh yeah.
ไม่นะ no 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 เข้าใจหมดเลยครับ อ่ะคุณทิติพงศ์ครับ รวมๆของนักแสดงนี่คุณต้องการสื่อสารอะไรครับในภาพยนตร์เรื่องนี้ครับ
ในเรื่องนักแสดงแต่ละ character ก็จะเป็น
ครับ
กับตัวแทนของมุมมองของคนปัจจุบันที่มองต่อพุทธศาสนาทั้งในด้านฆราวาสแล้วก็ในด้านของพระเองด้วยนะครับ
ครับ
บางคนอาจจะยึดติดอยู่กับเครื่องรางของขลังวัตถุมงคลหรือว่า
ครับ
เรื่องโชคลาภอะไรอย่างเงี้ยครับหรือพระบางรูปก็จะยึดติดกับ
ครับ
เกจิรูปนั้นรูปนี้ดังอะไรเงี้ยแต่ว่าในเรื่องหนังพยายามจะ present ว่าแก่นแท้ของศาสนาคือคำสอนที่เราควรจะศึกษาแล้วก็ ยึดเก็บไว้ในใจ
อืมครับคือคุณกำลังจะบอกว่ามันมีทั้งเปลือกทั้งกระพี้แหละแต่สุดท้ายแล้วหนังเรื่องนี้กำลังจะเล่าว่าเฮ้ยจริงๆแล้วศาสนาพุทธเรามีดีกว่าที่คุณรู้เยอะนะครับโดยผ่านตัวละครหลากหลายแบบนี้นะครับผ่านมา
ต่างกันเลยครับคืออย่างอย่างแรกคือตอนนี้มาเล่นเป็นพระมันก็พลิก character ครับเราต้องสุขุมรอบคอบแล้วก็เหมือนเราก็ต้องเก็บรายละเอียดของความเป็นพระนะใช่ไหมครับ
ครับ
มันก็จะมาเล่นตลกโปกฮาตึงโป๊ะยากเหมือนกันนะฮะ
เออ
แต่คือหนังเรื่องนี้มันต้องสื่อให้แบบดู character สนุกสนาน
ครับ
ก็จะขัดขัดกันนะครับ
ครับอืมครับ
ก็ ไม่ขัดกันมากเพราะ
ครับ
ส่วนหนึ่งก็เป็นอาจารย์ด้วย
ครับ
เวลาเข้าไปในห้องเรียนอะไร
อ๋อ
สั่งงานเด็กหรือว่าส่งงานตรงเวลาหรือ
ตัวตนพี่จริงๆก็เป็นอาจารย์อยู่แล้ว
ด้วยเป็นทำงานด้วยดนตรีด้วยแล้วก็เป็นอาจารย์ด้วย
ครับ
เวลาไปคุ้มกฎอดัมหรือพระเนรอะไรเงี้ย
ครับ
เราก็ ผิดนิดหน่อยก็ก็ไม่ได้แล้วเพราะว่าพระธรรมวินัยต้องต้องคงไว้ซึ่ง
อ๋อใช่
คุณธรรมตรงนั้น
ครับเรียนมาก
นะครับ ก็เหนื่อยพอสมควรครับเรื่องบทนี้
ครับ
แต่สนุกดี
แล้วจะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะครับเดี๋ยวเราก็จะได้ชมผลงานของทุกท่านที่กล่าวมาแล้วครับ
ปกติชอบเล่นหนังเป็นเล่นตลกอ่ะ
ครับ
มาเล่นเรื่องนี้ลำบากมากเลย
ทำไมครับ
เป็นเจ้าอาวาสต้องสำรวม
ครับ
มันเล่นไม่ออกอ่ะใช่ไหมแต่ผู้กำกับก็เอาจนออกฮะ
ครับ
ลองดูสิครับ
ครับ
ก็กำลังมีมุกฮาหลายมุกเหมือนกัน
อ่าเดี๋ยวได้ติดตามชมกันนะครับในภาพยนตร์เรื่องนี้
เรื่องนะโม OK นะคะก็เป็นภาพยนตร์เกี่ยวกับพระนะคะเกี่ยวกับพุทธศาสนาที่ไม่ได้มีมาตั้งนานแล้วนะคะก็รับรองว่าไม่ผิดหวังมีทั้งความรักในครอบครัวแล้วก็เรื่องความจริงความจริงของในพระพุทธศาสนาจริงๆแล้วเขาทำอะไรกันคือเราจะได้รู้ ลึกๆของพุทธศาสนาจริงค่ะ
ครับอ่า
มีความบันเทิงแล้วแบบครบทุกรสเลยครับก็อย่าลืมไปดูกันครับ
ครับ
ดี
อ่ะขอเสียงแฟนคลับอดัมหน่อยครับ นี่ ท้ายนะครับขอเชิญคุณเอิญครับฝากอะไรให้กับสื่อมวลชนครับกับภาพยนตร์เรื่องนี้ครับเป็นตัวครั้งแรกด้วย
ก็ ครับก็เป็นหนังที่ ผมทีมงานและนักแสดงทุกคนก็ตั้งใจทำกันเต็มที่นะครับก็คิดว่าในความตลกสนุกสนานเราก็จะมีสาระดีๆฝากไว้ให้กลับไปคิดต่อที่บ้านนะครับก็ฝากนะโม OK ไว้ด้วยนะครับหกพฤศจิกายนนี้นะครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับขอบคุณมากครับเชิญมือกับนักแสดงและผู้กำกับหน่อยครับ ครับและต่อไปนะครับเดี๋ยวขอเรียนเชิญนะครับมาถ่ายภาพร่วมกันนะครับเพื่อหน่อยนะครับเฮไหมครับเฮร้อยล้าน เฮสองร้อยล้านดีกว่าหนึ่งสองสามเฮ สองร้อยล้านเลย ที่มาร่วมสร้างสรรค์นะครับอีเวนต์ดีๆในวันนี้และอีกสักครู่หนึ่งเราก็จะได้ชมภาพยนตร์เรื่องนี้พร้อมกันนะครับ
ขอกล้องนี้ด้วยนะครับ นี้ด้วยนะครับ โอเคครับผมครับเต็มตัวครับหนึ่งสองสามเหมือนเดิมเลยครับผมขอเหมือนเดิมเลยอีกนิดนึง โอเคครับยิ้มครับหนึ่งสอง หันหลังไหมหันหลังหันหลังชนกันทั้งลูกไหม